ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครัวคุณสุครัวคุณสุมื้อนี้ กับเราเลยนะค่ะเมนูกับแนะนำมาหลายแต่โดนแล้วหังหาบ่ได้จักเที่ยอันแนวหาบ่ได้ก็คือนี่ล่ะค่ะ เครื่องปรุง หลักๆที่ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่ล่ะค่ะหนังควายเนาะค่ะ หนังควายนี่ก็ พอดีไปตลาดเมื่อวานเห็นก็เลยได้มาก็สิเป็นแกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายค่ะเบิ่งเลยค่ะบ่มีหยังง่ายๆเนาะเริ่มแรกกันนี่ล่ะค่ะน้ำยานางคั่นไว้แล้วเนาะยองยานางไว้แล้วก็เอาลงหม้อไปนะคะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลากะเดือดแล้วเนาะค่ะ ต่อมากะ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กช่วงนี้กะยอดสิหายากอยู่เด้แต่ว่าอยู่นะพอดีแม่เพิ่นนั่น ตัดมันไว้ว่างเดือนหนึ่งก่อนน่ะมันก็เลยปงช่วงนี้มันสิมีแต่ดอกบ่ค่อยมียอดปานใด นี่ละก็มาต้มจักสองน้ำก็จืดดอกแล้วแต่คนผู้ใดต้ม บ่จืดง่ายก็สิหลายน้ำอยู่ติอันนี้ก็ที่เป็นคนที่ต้มจืดง่ายเห็นบ่ยังเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่จ้าแต่ก็อย่าให้มันจืดหลายเด้อคันจืดหลายมันก็สิเสียรสของ ผักขี้เหล็กเนาะก้าวลงไปเลยจ้า ผักขี้เหล็กลงไปเห็นบ่คะ นะ นี่แหละค่ะ ตามด้วย หนังควายค่ะ ผู้ลังคนกะเซียน บ่ใส่ก็ได้ หนีแม่ลูกมันสิน้ำฮ้อนสิเหี่ยใส่หัวเด้ อย่าดื้อหลาย ผู้ลังคนกันบ่ใส่ก็ได้สิแกงแต่ผักขี้เหล็กซื่อๆนี่แหละเนาะแต่อันนี้เพิ่นขอมาว่ามักเนี่ยคือแกงใส่หนังควายนี่มันแซ่บหลายหนังควายนี่ก็เอาไปเผาเผาจนว่ามันไหม้พุ่นแล้วค่ะแล้วกันไปล้างล้างขูดห้อยไหม้ห้อยดำขนนี่หยังออกล้างให้สะอาดแล้วก็มาต้มให้มันนิ่มมันอ่อนแล้วเห็นบ่มันสิได้กินง่ายๆเห็นบ่คะบ่หยาบบ่หยังเลยก็สิยำปุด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 ใส่ลงไปเลยเนาะค่ะหนังควาย คันลางคนก็สิผิดกับบุญหนังควายดอนค่ะหาถามเอาเด้อค่ะบ่ถามกันเลยควายดำควายดอนมันก็สิต่างกันอยู่ล่ะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะหนังควาย เนี่ยจ้า ยำยำก็สิได้ยำปุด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 นะ หนังควายแล้วก็ต่อจากนี้เลยค่ะบัดที่เนี่ยเห็นบ่ ต่อจากหนังควายก็สิเป็น พริก แห้ง พริกนี่แกงผักขี้เหล็กนี่เพิ่นสิให้มันนั่น ออกเผ็ดแล้วค่ะมันค่อยสิแซ่บ ออกเผ็ดมันค่อยสิแซ่บเนาะ แกงผักขี้เหล็กเนี่ยพริก หอมด้วยค่ะบัดที่เนี่ย หอมกระเทียมเนาะ ลงไป นี่ละค่ะ ตำให้มันพอแตกนี่ละค่ะ ทุบทุบทุบเนี่ยมันพอแตกนี่ก็ได้ค่ะ ลงไปเลยค่ะเนาะบัดที่เนี่ย เป๊ะค่ะ มันมีอย่างง่ายๆเนี่ยค่ะลงไปต่อจากนั้นก็ตามด้วย ขิงไคร้ค่ะขาดบ่ได้เลยนะค่ะขิงไคร้ จะได้หอมๆเนาะ ขิงไคร้ค่ะลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูด ใบมะกรูดลงไป ไฟก็บ่แฮงปานใดเนาะ คือควรแท้บุมื้อเนี่ยไหม้อีหยัง ไหม้บ่ดีปานใดมื้อเนี่ย นี่ล่ะค่ะก็มีส่ำนี้ล่ะบ่มีหยังง่ายๆจากนั้นเราก็ปรุงรสเลยค่ะบัดนี้น่ะ เกลือนิดหน่อยเอาเกลือลงไปแล้วค่ะใส่น้ำปลาก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าขาดเกลือมันสินัวกว่าน้ำปลาเนาะค่ะ ตามด้วย ขาดบ่ได้เลยนี่แหละค่ะ ผงนัว นิดหน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผู้ใดบ่มักหรือว่าขี้ถี่ก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ อยู่นำตลาดเคยไปขายกับข้าวอยู่กรุงเทพวงเวียนใหญ่น่ะแม่ค้าข้างตลาดน่ะค่ะไปเห็นมาแล้วค่ะลางคนเนี่ยค่ะ ใส่จังเสีย กับข้าวถุงเดียวอย่าให้พลาดค่ะเดี๋ยวสิว่า มันว่ากันบ่ได้ดอกค่ะเนาะเราจะผู้ใดมักกินจังไดบ่มักกินจังไดเกี่ยวกับผงชูรสเนี่ย อ่ะมื้อนี้คือเป็นอันวินวินเวียงเวียงแม่ค่ะ ตามด้วยนี่แหละค่ะ <laughs> เบิ่งมึงดู หนอนคือยิบยับยิบยับเถอะค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดกก็ต้องระวังเค็มนะคะโอ้ยหนอนทำมาหลายแท้หลายก็ซามันเถอะค่ะ เพราะว่าหยังวะติ ถือน้ำหอยมันก็ตายคือเก่าแล้วจ้ะอยู่ในบักคั้นฉันก็กินคือกันในหมากไม้บ้านเฮาน่ะมีหนอนปลาแดกมีหนอนเนี่ยแหละแค่ของแทบ เนาะให้เพิ่นเบิ่งไปนางอยู่ในหั่นล่ะ บัดที่นี่ก็คือว่าหยังวะติ เร่งไฟรอให้มันสุกอย่างเดียวเลยค่ะนี่แหละเฮาก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว บ่มีหยังเห็นบ่คะง่ายๆแกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายมันก็สิยากมองหาหนังควายนี่แหละค่ะสู้ก็หาตั้งโดนส่วนสิได้หนังควายนี่เพิ่นก็ได้มาจากทางใดล่ะ ทางมุกดาหารพุ่นล่ะแถวบ้านก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ ได้หนังควายมาแล้วนะนี่แหละเฮาก็รอเลยค่ะมันเดือดอย่างเดียว ช่วงรอเฮาก็มานี่เลยค่ะผู้สนับสนุนรายการ ผู้สนับสนุนรายการของศูนย์เนาะที่เพิ่นให้ค่า เน็ตค่าอยู่ค่ากินเนี่ยคันบ่เว้าฮอดเพิ่นก็บ่ได้ก็ต้องเว้าเพื่อว่าเจ้าของก็สิอยู่ได้คือกันเนาะ นี่ล่ะค่ะยามมาพี่ก็ได้ลูกเออนั่นล่ะ ตัวแรกเนาะฮอน ตัวแรกค่ะนี่ค่ะ Secret Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกล้องดำนี่เนาะค่ะ Secret Plus เป็นอหย่างวะติ Secret Plus ก็คือ เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆทั้งนั้นเลยค่ะสรรพคุณเพิ่นก็มีนี่ค่ะ บำรุงอกให้เฮามันเฮาเนี่ยให้มันอึมขึ้นก็คือว่าเสริมอึมเนาะค่ะ ผิวเห็นบ่ขนาดสุกเกี่ยวเข่าได้เนี่ย ผิวใสขึ้นสิวฝ้า ระบบภายในของผู้หญิง ปวดท้องเมน หรือว่าเกี่ยวกับมดลูกระดูขาวหมาดขาวอย่างนี้ค่ะก็ซอยได้เนาะผิวเฮาก็สิกระชับใสขึ้นก็ดีเลยนะคะยอดขายตอนนี้ก็หลังจากที่ซูนแนะนำมาก็ยอมรับว่า เขาขายดีอ่ะ ตอนนี้มีของปลอมแล้วเด้อค่ะ สิบอกให้ ของปลอมราคามันก็สิประมาณ 500 ถึง 600 บาท อันนั้นคือของปลอม กินไปแล้วเกิดผลอันกระทบข้างเคียงอีหยัง มันก็ต้องมีแน่นอนเนาะ ของปลอมที่บ่ผ่าน อย. หรือว่าเป็นของปลอม จั่งว่าเขายังหล่ะมาขายเนาะ อันนี้อ่ะคือของจริงค่ะ สุเป็นคนโปรโมทให้เพิ่นตรงจากบริษัท คุยกับเจ้าของเพิ่นเองเลยค่ะ สุก็ส่งออเดอร์ให้เพิ่น ให้เพิ่นส่งให้ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมาเนาะ ผ่าน อย. มีเหมือนค่ะ เครื่องหมาย GPM ฮาลาล คนอิสลามก็ทานได้ สารสกัดก็นำเข้าจากต่างประเทศเนาะ ก็ใส่แต่ของดีๆทั้งนั้นนะคะ ก็คือว่ารับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนเนาะค่ะ กะสูนี่กะกล้ารับประกันเนาะว่ามันเป็นของดี ตั้งแต่ก่อนสูบ่ได้กินเบิ่งเนาะ นมแปรแอดแลด ผู้ชาย อ่อยมันแล้วอ่อยมันอีก หางตามันก็บ่เหลียวเบิ่ง ซุมื้อเนาะ พอเห็นเฮานมใหญ่ขึ้นมา ปานว่าเฮานี่ลอยลงมาจากกันนางฟ้านางสวรรค์ ลอยค่อยๆค่อยๆค่อยๆลงมาเนี่ย สะออนเฮาคักค่ะ มีนม นมใหญ่นี่มันดีอีหลีค่ะ ขอบอกเด้อค่ะ นะ ตัวที่สอง เว้าหลายก็กล่องหนึ่งก็มี 30 เม็ดเด้อค่ะ 30 แคปซูล กินได้เดือนหนึ่งพุ้นล่ะค่ะ เห็นบ่คะ ปลอดภัย แพ็คใสอย่างดี อีกตัวหนึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักค่ะ คือกัน Perfect Slender Slender Fiber เห็นบ่คะ เชฟสุก็ยังเป๊ะตลอด เห็นบ่ ที่จริงเป็นคนอย่างตี 2 ตี 3 ค่ะ ลุกขึ้นก็มากินคือกันเด้อค่ะ นี่แหละ ก็มีสองสูตร สูตรหนึ่งก็เป็นสูตรต้นฉบับ original สูตรหนึ่งก็เป็นสูตรที่เพิ่มตัวยาขึ้นมาหลายกว่า ก็สกัดจากสมุนไพรคือกันค่ะ กล่องสีทองน่ะสิสำหรับคนที่ลดยากอีหลี ดื้อยาอ้วนหลายเนาะ กล่องสีม่วงก็สำหรับคนที่บ่เคยทานยาลดหุ่นมาก่อน ลดน้ำหนักมาก่อนเนาะ เนี่ยสีม่วง แล้วก็คนที่ลดง่าย กล่องหนึ่งก็มี 10 เม็ดเนาะ 10 แคปซูล ก็สามารถสั่งได้ นี่ก็ขายดีบ่แพ้กันเนี่ยค่ะ แนะนำมาเป็นปีแล้วก็อยู่ได้ย้อนคุณภาพเด้อค่ะ สุก็สิแนะนำแต่ของดีๆทั้งนั้นล่ะค่ะ สินค้าทั้งสองตัวบ่แม่นว่าทั้งยาอกอึมผิวใสเกี่ยวกับระบบภายในผู้หญิงสาวประเภทสองนี่ กับลดหุ่นเนี่ย สองตัวนี้นี่ ส่งทั่วโลกเลยค่ะ บ่ว่าพวกเจ้าสิอยู่ซอกใดหลืบใดในโลกนี้ เพิ่นส่งให้หมด ส่งมาแล้ว การันตีได้แล้ว นี่กะส่งไปหมดนะ อเมริกา ออสเตรเลีย ทั้งสองตัวเนี่ย ก็ฮอดหมด ลูกค้าก็ได้รับหมดค่ะ นะ สนใจก็อินบ็อกซ์มาสอบถามสุได้เนาะค่ะ ก็ฝากไว้นำแน่เด้อค่ะ สนใจก็ถามได้ค่ะ นะ ทานไปเห็นบ่คะ เรียบร้อย หอมกรุ่นกลิ่นจรุงใจ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายจ้ะ หอมคัก รับรองว่าเป๊ะแน่นอน ขอซิมจักหน่อยหน่อยเด้อค่ะ ให้เพิ่นเบิ่งในนาง ไฟก็สิดับพอดี นัวค่ะนัวอีหลี แม่ฝึกมาดีแล้วหน่อยค่ะเรื่องการเฮ็ดอาหารเนี่ยเฮ็ดแนวกินเนี่ยแซ่บอีหลีค่ะ บ่ต้องปรุงซ้ำให้ยากเลยค่ะนัวอีหลี ต้องมาซิมเองเดี๋ยวสิหาว่าโม่เนาะต้องมาซิมฝีมือเองผู้ใดอยากมาก็มาได้ค่ะต้อนรับยินดี เป๊ะหอมหนังควายจะลุ้งใจพร้อมแล้วค่ะ เห็นปะคะหนังควายนี่ยำปุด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 เลยล่ะค่ะ ก้อนที่สิปรุงอุ้ยระเบิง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  ระเบิง น้ำมันรู้จักกันปลาแดกใกล้ยุบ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 อยู่ระเบิงระเบิงสะอ่อนเอาค่ะสิปรุงไม่เป็นการเสียเวลา ลูกโดดลงไปเลยค่ะ สำหรับผู้ที่ห้าเพิ่นมักเนาะลูกโดดอลังการเลิศเลิศ ผักขาค่ะชะอม จัก3-4ยอดเนาะเพิ่มความหอมลงไป ผักขา ชะอม หอมบัวจ้ะ ลงไป เห็นบ่คะบ่ง่ายจังน้อยว่าแต่พวกเจ้าหาวัตถุดิบหลักได้ก็คือ ผักขี้เหล็กกับหนังควายนี่แหละค่ะ หอมกินผักขาหุยหุยขึ้นมามีแห้งคักได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าพริกกระบุนแล้วเนาะ พริกลงไปโลดค่ะพวกพริกกระบุน นี่แหละแนวแซ่บพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะบัดที่น่ะ เบิ่งเลยค่ะหญิง โอ้ยหนังควายเหี่ยวออกจากหม้อแล้ว หอมแล้วเพิ่น เอาหนังควายออกดูนะแทนพุ่นน่ะ เออนั่นแหละ เห็นบ่คะโอ้ยได้กินผักขากินผักขาทะลุจอวะ หอมอีหลีกับแม่นผักขานี่เด้เนาะ เห็นบ่แซ่ เพิ่นเห็นชัดบ่ลูก พุ่นล่ะค่ะหนังควายนี่ก็สิยำปุดปุดเอ้เนี่ยแนวแซ่บกับแม่นควายนี่แหละเนาะค่ะ มักบ่คะ สุกะมากมากเด้ ยำดี เห็นไหม ขันเฮาอันหนังควายนี่เฮาเผาบ่ดีต้มบ่ดี ก็อย่าพยายามให้มันยำเด้อเพราะว่าขันควายหยาบมันก็สิยำบ่ขาดก็สิได้อมไว้ซื่อๆก็พยายามเบิ่งน้ำนะเนาะก็สิรู้ดอกเนาะว่ายำได้ว่าได้ซ้ำใด เมนูแนะนำวันนี้เพิ่นเห็นชัดๆเด้อหนูเบิ่งคักๆ หอมคักค่ะ อ่ะ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังควายค่ะของฝากสำหรับแฟนเพจทุกๆคนนะคะ สำหรับมื้อนี้ ก็สิได้ฟ้าวไปหรอกค่ะก็สิได้ไปท่อนข้าวต่ออันหมู่ให้เพิ่นสีเกี่ยวให้นี่ก็แม่ตากไว้บ้านหมู่อยู่นะกับท่านได้แล้วก็สิไป กู้ข้าวท่อนข้าวแลงน้ำอยู่เนาะฟ้าวไปพ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ